ตอบคำถามนี้นะคะ ถามมาว่าเอฟเฟกเนี่ยทำไมหายไปใช่ไหมคะ ตอนแรกมีอยู่ แล้วพอจะไลฟ์อีกรอบนะคะเอฟเฟกหายครูแหม่มก็เคยเป็นแบบนี้นะคะ เคยปกติเคยไลฟ์แล้วมีฉากหลังมีเอฟเฟกฉากหลัง แต่อยู่มาวันหนึ่งเอฟเฟกหาย ไม่ว่าเราจะกดใส่เอฟเฟกฉากหลังยังไง เวลาที่เราจะไลฟ์มันก็กลายเป็นเอฟเฟกภาพของ TikTok อยู่ดี มันไม่เป็นภาพที่เราเตรียมเอาไว้ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าหากว่าวันนี้คุณเป็นคนนึงที่ติดปัญหาตรงนี้นะคะ คุณอาจจะต้อง รายงานปัญหานะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย TikTok เนี่ยเขาอัปเดตระบบอยู่ตลอดเวลาบางทีก็บางคนก็หายไป บางคนก็ได้อันใหม่เข้ามาแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากรายงานปัญหาก็คือต้องรออย่างเดียวนะคะ ตอนที่คุณแหม่มเจอเนี่ยคุณแหม่มรอเลยนะคะ ไม่ได้ก็คือใช้ไม่ได้ก็ไม่ได้ใช้ช่วงนั้นนะคะ แต่ว่าเราก็หมั่นเข้าไปดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะคะ ปรากฏว่าพอมันผ่านไปสักระยะ ไม่แน่ใจว่า เดือนนึงหรือเปล่าเนอะแต่มันก็นานอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าปกติคุณแหม่มไลฟ์สดก็จะมีฉากหลัง เพราะว่าเราจะต้องเขียนหัวข้อไว้ใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้ใช้เลยพักหนึ่งเลยนะคะ แต่พอมาดูตอนหลังเนี่ยเขาขึ้นมาแล้วนะคะ ก็คือคุณแหม่มคิดว่าน่าจะเป็นที่ระบบของ TikTok เพราะว่าเขามีการอัปเดตหรือว่าเปลี่ยนแปลงเอานู่นเข้าเอานี่ออก แล้วก็เหมือนกับทดสอบแต่ละคนแต่ละคนก่อนอันไหนดีก็จะเพิ่มให้อันไหนไม่ดีก็จะลบออกนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากรอก็ลองรายงานปัญหาไปก่อนนะคะ แล้วถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ พิมพ์ชอบครูแหม่มสอนสายความรู้เป็นครูออนไลน์ ให้มีรายได้อย่างรวดเร็วสวัสดีค่ะ